พี่เวียคะช่วยชิมขนมหน่อยนะคะ
หืมอะไรนะ
พี่เวียคะช่วยชิมขนมของน้องมิวหน่อยนะคะ
อ๋อแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขอส่งงานลูกค้าไม่เสร็จก่อนนะ
อ้าว นี่กินขนมกันไม่แบ่งน้องเหรอเนี่ย เออ แล้วนั่นไปซื้อมาจากที่ไหนอะหน้าตาแปลก
นี่พูดให้มันดีๆหน่อยฉันอุตส่าห์ไปลงคอร์สเรียนทำขนมมาแล้วก็ ลองทำมาให้ชิม
ๆไปเรียนทำไมซื้อกินเอาง่ายกว่าแล้วพี่อะนะก็ไม่ได้ทำขนมขายด้วยแต่ทำเหล็กขาย
เดี๋ยวนะบีม ทำไมมิวจะเรียนทำขนมไม่ได้ฮะ การเรียนทำขนมเนี่ยมันได้ฝึกสมาธิฝึกความอดทนและขนมบางอย่างเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆนะทำผิดพลาดมาเนี่ยจะพังได้เลยนะเราเองเนี่ยก็ลองประยุกต์กับการทำงานของเราก็ได้ใส่ใจจุดเล็กๆของเหล็กได้ฝึกสมาธิฝึกความอดทนและได้งานที่มีคุณภาพด้วย
อืมแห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 ม ปกป้อง ชอบเหรอ
ชอบสิ พี่ชอบมากเลยนะ ที่น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พี่ก็จะได้ทีมงานที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นไงอย่างพี่เองเนี่ยก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะ ศึกษาเรื่องของเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขึ้นรูปเหล็กหรือว่าเรื่องของเครื่องจักรแบบใหม่ๆแล้วใครจะไปคิดล่ะว่าก่อนที่จะมีโควิด สิบเก้า อะไรเข้ามาเนี่ยเราต้องมาทำงานออนไลน์ประชุมออนไลน์นี่เห็นไหมอ่ะลองดูนี่สิ
อืม
นี่ เรื่องของออนไลน์เนี่ยนะถ้าเกิดเราไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยเราก็จะไม่สามารถทำงานได้ เข้าใจใช่ไหม จริงไหม
จริงค่ะพี่
เรื่องของอนาคตด้วยนะ มันก็ไม่แน่ก็ไม่นอนจะมาทำตัวเรื่อยๆเอื่อยๆชิวๆแบบเองเนี่ย เฮ้ยไม่น่าจะเข้าท่านะพี่ว่าน่ะ แล้วตอนนี้นะพี่เนี่ยก็ศึกษาเรื่องของหุ่นยนต์ในโรงงานเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเจอใครที่ไม่พัฒนาตัวเองเนี่ย ก็อาจจะเอาหุ่นยนต์มาทำงานแทนก็ได้
โอ้ยครับ พี่มิว งั้นผมขอชิมขนมพี่หน่อยได้ปะ
อยากชิมก็ชิม เนอะอ่า ไอ้บีมนี่แกหิวมาจากไหนฮะ
อันนี้ก็น่าชิมขอชิมหน่อยนะ อร่อย
เอานะ
อันนี้ก็อร่อย
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราพี่ว่าน่าจะเลยพักเที่ยงแล้วเดี๋ยวพี่ไปตรวจงานก่อนนะ เอ่อส่วนเรื่อง ขนมเนี่ย พี่ว่าพี่ไม่ต้องชิมแล้วแหละเนาะเพราะดูจากบีมชิมแล้วเนี่ยก็น่าจะอร่อยมากๆเลยล่ะ
อ่ะพี่เวียคะจริงๆแล้วที่มิวไปเรียนทำขนม มิวไม่ได้อยากฝึกแค่สมาธิหรอกนะคะ
ก็ดีแล้ว ถ้าเกิดเราทำขนมแล้วเนี่ยมีคนชอบทานพี่ว่ามันก็ดีมากๆเลยนะ ตั้งใจเรียนนะมิวนะ
ค่ะพี่เวีย
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปก่อนละ เบาๆนะเรานะ
เจอกันพี่
ไอบีม แกมาแย่งขนมพี่เวียทำไมฉันทำให้พี่เวียกินแล้วอุตส่าห์เลือกตอนที่แกไม่อยู่แล้วนี่แกไปหิวมาจากไหนฮะ ดีนะเนี่ยที่ไม่กินกล่องของฉันไปด้วย
แหมอ่ะอ่ะ เดี๋ยวคายคืนให้ก็ได้
ไม่ต้อง เพราะวันนี้ฉันจะกรีดท้องแก
เอ้ยอย่าเฮ้ยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะไม่หยุดใช่ไหม ไม่หยุดไม่หยุดโดนครับ
อีบี เอามาของ
ทุกองค์กรต้องการคนเก่งเข้ามาทำงานแต่ที่ต้องการมากกว่าคือคนภายในองค์กรที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆอยากรู้ไหมครับว่าทำไมพวกเราถึงถูกเรียกว่าทรัพยากรบุคคลเพราะพวกเรามีคุณค่ามากๆนะครับพวกเราสามารถพัฒนาได้ แต่เครื่องจักรนานๆไปก็จะตกรุ่นแต่พวกเราถ้าเกิดพัฒนาขึ้นเรื่อยๆก็จะยิ่งมีคุณภาพและเมื่อถึงวันที่โอกาสมาถึงมันจะเป็นของคนที่เตรียมตัวมาพร้อมที่สุดครับ